สวัสดีจ้า ยายจาไมก้า พาม่วน มื้อนี้ยายมาขึ้นเฮือนเสี่ยวเด้อจ้า นี่ เฮือนใหม่เสี่ยวเด้อจ้า นี่ มื้อนี้มื้อสันต์วันดีเด้อจ้า มาขึ้นเฮือนใหม่เสี่ยว ยายบ่ได้ไปทาง จ้า ยายบ่ได้เข้าโคกเข้าป่าดูเด้อจ้าเด้อ ยายมาขึ้นเฮือนใหม่เสี่ยว เอ้า นี่เด้อจ้า ขึ้นเฮือนเสี่ยว ประเพณี จัดขึ้นเฮือนเด้อจ้า นี่สิจัดขึ้นเฮือน นี่ ประเพณีสิขึ้นเฮือนเด้อจ้า นี่ต้อง
บ้านหัวหน้าก็ที่มาดูแลอยู่นะครับ
เด้อจ้าเด้อ
มาพ้อกับบ้านโพ
ตาทองมาซอยเสี่ยว
ครับ อันใดที่ขึ้นเฮือนใหม่ยกออกมา ยกลงมาทางใต้เลยครับ เอาสาดมาปูหม่องนี้
เป็นภาพ
เจ้าของบ้านก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับ ประเพณีบ้านเฮา เพื่อถึงเวลาก็จะได้เข้าสู่พิธีการตั้งพราหมณ์ใหม่เฮานะครับ ก่อนสิขึ้น ก่อนสิแห่ มื้อนี้เป็นวันศุกร์บ่นะครับ มื้อนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับ คงสิเป็นวันที่เป็นมงคลยิ่งที่จะพาไปหาฤกษ์งามยามดีมา เจ้าภาพเตรียมตัวให้พร้อมเด้อ คุณพ่อสมภพ ทาฉลาด คุณแม่บุญเลิศ ทาฉลาดนะครับ ก็
เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเด้อจ้า นี่ซื่อคือกันเด้อจ้าเด้อ
พระพุทธรูปอยู่ข้างบนบ่เป็นหยังนะครับ พระพุทธรูปสลัก แต่ว่าเสื่อสาดเอา
ใส่อันนี้อยู่จ้าเด้อ เพิ่นมา
สาดมีหน่อยก็เอาตัวที่
จ้าเด้อ
คันพร้อมมากราบบันไดเฮือนพร้อมกัน เลือกหาดูก่อนบอกกัน
นี่ประเพณี
กราบ
บ้าน
กราบ
ได้เด้อจ้า นี่
กราบพร้อมกัน ได้นำกัน ดีนำกัน มีก็มีนำกัน ตั้งนะโมสามจบนะครับผม จุดธูปใช่ไหม
นี่จ้ะ ขึ้นเฮือนใหม่
จุดธูปจุดเทียน
เสี่ยวฮักเสี่ยวแพง นี่แหละ ประเพณี
นี่ต้นถ้วยครับ
ในบ้านเด้อจ้าเด้อ คนละประเพณี เฮือนก็
ขันดอกไม้ขึ้น
กราบจ้า ก่อนสิขึ้น ก่อนสิแห่ ก่อนสิอันนี้เด้อจ้าเด้อนี่
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ทุติยัมปิ บ้าน ภูมิสถาน เทวตานัง วันทามิภันเต ยามเมื่อคนเที่ยวขึ้นขับไล่เอาตีนใส่ อย่าได้มีบาปฮ้ายหนามเสี้ยนทางตีน อย่าได้มีฝุ่นของฝุ่นปอง ให้เจ้าเลี้ยงลูกหลานซอยเด้อแม่บันไดเอ้ย ยามเมื่อเด็กหนุ่มน้อยเที่ยวขึ้นกระพองลง ยามเมื่อโจราขึ้นเทิงเฮือนให้รีบไล่หนีเด้อแม่บันไดเอ้ย ก็ถือที่ฮ้องเรียกเอิ้นเจ้าของบ้านให้ตื่นมา ยามเมื่อโภชนังเข้าเงินคำเกินขาด แม่บันไดเอ้ย ให้เจ้าลัดแล่นต้อนนำเข้าสู่เฮือน สาธุ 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 อ่ะ
เตรียมแห่แล้วเด้อจ้า วันนี้เตรียมแห่
ก่อนนะครับ มีร่มบ่ครับ เออ ครับ
ประเพณีเด้อจ้า ขึ้นเฮือนใหม่เสี่ยวเด้อจ้า อย่าเก็บ อย่าเก็บ โอ้ นี่แหละจ้า ประเพณีบ้านเฮา ไปเก็บ ไปเก็บมาเลย เอาเท่า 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 ว้า ว้า นี่แหละจ้า ประเพณี
สาธุครับ เนี่ยครับ
โอก
ครับ
สามอันนี้แล้วเด้อจ้านี่
ขออนุญาตนะครับคุณพ่อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปนะ ให้มีลูกเต้า
ครบสาม
ที่นี่คือพ่อ
สามรอบแล้วเด้อจ้านี่
หลานก่อสร้างนพราชมาเห็น ขอให้เจ้าของเฮือนมีเดชาปราบมารทั้งห้า หลานก่อ
อิ๋วตรงไหน เอาน้ำมนต์หลวดติล่ะ เออ นั่น
เดี๋ยว
ใส่
ไป ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวเลยครับ เดี๋ยวครับ
ไป
ไป ครับผม ขึ้นแล้วครับ
ไปกันละพึ่ง ไปเที่ยวมาไปกันละพึ่ง
มาทางพี้แน่ มาทางพี้แน่
มาทางพี้ ทางพี้ มา มาทางพี้ มา เอาเลยเจ้า เอาเลย เอาเลย เฮือนใหม่ เสี่ยวก็มักม่วนคือกันกับยายเด้อนี่
นี่คือมาเลยนะ ไอ้หลวงพ่อบอกว่า
กำลังสิสู่ขวัญเด้อจ้า
ก็ยังว่าเห็นคือว่าบุญเลิศ ที่ว่าคุณพ่อบุญเลิศมักคัก ท่านนายกชาลีนะครับ คุณเทียนชัย ให้เกียรติแก่เจ้าภาพนะครับ ทำพิธีนำขวัญครับ กระผมก็ขอเข้าสู่การทางการ ได้นำกันดีนำกัน แล้วก็นำกันนำ ปัจจัยสี่มีครบตามที่เพิ่นว่านั่นแหละนะครับ แต่ทุกวันนี้ปัจจัยมันหลายโพด ที่อำนวยความสะดวกมันมีหลาย
หน้าเฮือนใหญ่เนาะ
ก็ขอเข้าสู่พิธีการทางพราหมณ์ในขั้นตอนต่อไป ปะริตวานะ เมตตัง ตัง เมตตัง
ว่ามหามงคลยังมีเจ้า
โอ้ย โทษ
วันเอ่ย ว่ามาเยขวัญเอ้ยขวัญเสาทวน
นี่แหละวิธี
องค์สิทธิสวะ องค์เทพยดาคอยองค์หนึ่ง ชื่อว่าเทพ
มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเสี่ยว มาอยู่เฮือนอยู่ซานเด้อ มาเด้อขวัญเสี่ยว มาอยู่เฮือนเด้อ เฮือนใหม่หลัง ใส่หญ้าเต็มแล้วเด้อจ้า
ชยมังคล
เด้อ
ใช่
เด้อ ตาทองมาผูก โอ้ยเสี่ยว โอ้ยยายดิง แบ่งกันเด้อ เฮาเงินแหม
แบ่งกันเนาะ เสี่ยวเนาะ
ฮักนะจุ๊บจุ๊บ เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเด้อจ้าเด้อนี่ เอ้ย หลั่งไหลเทมาแล้ว หลั่งไหลเทมาแล้วเงิน โอ้ แบบเพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ที่มาขึ้นเฮือนเสี่ยวเด้อจ้าเด้อ รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ